ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการศุกร์สุขภาพกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
และช่วงนี้นะครับคิดว่าคุณผู้ชมกำลังรอฟังกันอยู่ใช่ไหมครับว่าเรื่องราวเกี่ยวกับโรคอ้วนจะเป็นอย่างไร
ใช่แล้วล่ะค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปฟังข้อมูลเกี่ยวกับโรคอ้วนจากคุณหมอกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ นายแพทย์ภูริวัฒน์ อัครพรไกรเลิศ อายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน วันนี้จะให้มา วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับโรคอ้วนนะครับ ก็สำหรับโรคอ้วนใน ประเทศไทยแล้วก็สังคมโลกในปัจจุบันนะครับ ก็เป็นภาวะหนึ่งที่มีผลต่อเศรษฐกิจและสังคมของในประเทศไทยแล้วก็ของในโลกนี้นะครับ มีการศึกษาจาก นักวิจัยที่สหรัฐอเมริกานะครับว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีคนที่เป็นโรคอ้วนสักประมาณกี่คนนะครับ เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าผู้ที่มีภาวะอ้วนปานกลางจนถึงอ้วนมากในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีอยู่ประมาณ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่า คนที่เดินในตามท้องถนนประมาณ สิบ คนเนี่ยจะมีคนอ้วนประมาณเกือบเกือบหนึ่งคนก็คือ หนึ่ง คนนะครับ ส่วนในเมืองไทยเนี่ยก็มีการ วิจัยมาเหมือนกันว่าตั้งแต่ผู้ที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานไปจนถึงอ้วนน้อยอ้วนปานกลางและอ้วนมากเนี่ยมีอยู่ประมาณกี่คนนะครับเขาก็ได้ทำการศึกษามาแล้วบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีผู้ที่มีภาวะตั้งแต่น้ำหนักเกินมาตรฐานแล้วก็อ้วนเนี่ย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามคนเนี่ยจะมีภาวะที่เป็นโรคอ้วนหรือว่าน้ำหนักเกินมาตรฐานเนี่ย ถึงหนึ่งคนนะครับซึ่งเป็นอัตราส่วนที่ค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับ ในสังคมในปัจจุบันนะครับ การวินิจฉัยโรคอ้วนเนี่ย มีอยู่มีอยู่หลากหลายวิธีนะครับแต่ว่าภาวะอ้วนที่มีปัญหาในในสังคมไทยแล้วก็ในโลกนี้เนี่ยมีอยู่สองประเภทก็คือภาวะอ้วนทั้งตัวนะครับแล้วก็ภาวะอ้วนลงพุงนะครับ สำหรับภาวะอ้วนทั้งตัวหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า obesity ก็คือภาวะที่มีดัชนีมวลกายหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า body mass index หรือว่าตัวย่อก็คือ บี เอ็ม ไอ นะครับสำหรับเมืองไทยเนี่ยถ้าเกิดว่ามีค่าดัชนีมวลกายที่มากกว่า ยี่สิบห้า ขึ้นไปเรียกว่าอ้วนน้อยนะครับ ถ้ามีดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบ ขึ้นไปเรียกว่าอ้วนปานกลาง และถ้าเกิดดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า ขึ้นไปเรียกว่าอ้วนมากนะครับ ถามว่าค่าดัชนีมวลกายหรือว่า body mass index เนี่ยคำนวณยังไงนะครับ ค่าดัชนีมวลกายหรือว่า body mass index คิดจากน้ำหนัก นะครับเป็นตัวตั้งหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร ยกกำลังสองนะครับ ผมจะสมมุติให้ฟังนะครับก็คือถ้าท่านน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร การคำนวณดัชนีมวลกายก็คือเอาน้ำหนักเป็นกิโลกรัมตั้งก็คือ หกสิบ นะครับ หารด้วยส่วนสูงเป็นเมตร ยกกำลังสอง ท่านสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ทำเป็นเมตรก็คือ หนึ่งจุดหก เมตร ก็เอา หนึ่งจุดหก ยกกำลังสองมาหาร เพราะฉะนั้น สมการที่ได้ก็คือ หกสิบ หาร หนึ่งจุดหก คูณ หนึ่งจุดหก นะครับ ท่านก็จะได้ค่าค่าหนึ่งออกมา เรียกว่าค่าดัชนีมวลกาย ซึ่งค่าดัชนีมวลกายหรือ body mass index เนี่ย มันก็จะเป็นตัวเลขสองหลักนะครับ มากน้อยลดหลั่นกันไป ถ้าท่านมีดัชนีมวลกายน้อย ก็เรียกว่าน้ำหนักน้อยกว่ามาตรฐาน หรือน้ำหนักมาตรฐาน แต่ถ้าเกิดว่าท่านมีดัชนีมวลกายตั้งแต่ ยี่สิบห้า ขึ้นไป เรียกว่าอ้วนน้อย ถ้าเกิดดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไป เรียกว่าอ้วนปานกลาง ถ้าเกิดดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไป เรียกว่าอ้วนมากนะครับ อีกภาวะหนึ่งที่มีผลต่อเศรษฐกิจสังคมโลกก็คือภาวะอ้วนลงพุงนะครับ ภาวะอ้วนลงพุงภาษาอังกฤษเรียกว่า metabolic syndrome ภาวะนี้เนี่ยสามารถวินิจฉัยด้วยการวัดเส้นรอบเอวนะครับ ท่านทำการวัดเส้นรอบเอวด้วยการใช้สายวัดนะครับ มาทาบบริเวณสะดือนะครับ ให้ขนานกับพื้น ให้วัดก่อนอาหารเช้า แล้วก็วัดขณะหายใจออกนะครับ ถ้าผู้ชายมีเส้นรอบเอวมากกว่า เก้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไป ผู้หญิงมีเส้นรอบเอวมากกว่า แปดสิบ เซนติเมตรขึ้นไป เรียกว่าภาวะอ้วนลงพุงหรือ metabolic syndrome นะครับ ซึ่งทั้งสองภาวะไม่ว่าจะเป็นอ้วนทั้งตัวหรืออ้วนลงพุง ก็มีปัญหาแทรกซ้อนหรือโรคแทรกซ้อนตามมาได้อีกมากมายนะครับ ภาวะอ้วนลงพุงนี้ถ้าเกิดว่าท่านวัดเส้นรอบเอวได้มากกว่าที่ผมกล่าวไปข้างต้น ท่านควรจะไปพบแพทย์เพื่อที่จะวัดความดัน ชั่งน้ำหนัก เจาะเลือดตรวจไขมันในเส้นเลือด แล้วก็เจาะเลือดตรวจน้ำตาลในเลือด ว่ามีค่าสูงเกินมาตรฐานหรือไม่ ถ้าเกิดว่าท่านมีภาวะใดภาวะหนึ่งอย่างเช่นมีความดันโลหิตสูง หรือน้ำตาลในเลือดเกินมาตรฐาน หรือไขมันเกินมาตรฐาน ก็จะวินิจฉัยท่านได้ว่าท่านเป็นโรคอ้วนลงพุงหรือ metabolic syndrome นะครับ ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดได้จากภาวะทั้งอ้วนทั้งตัวและอ้วนลงพุงมีอยู่หลากหลายภาวะ ภาวะที่มีผลกระทบอย่างมาก และทำให้ประชากรในปัจจุบันเสียชีวิตมากที่สุดก็คือภาวะโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งภาวะโรคหัวใจและหลอดเลือดมีภาวะที่ เสี่ยงสูง ต่อการเสียชีวิต แล้วก็เสี่ยงต่ำแต่ว่าเป็นโรคเรื้อรังกับชีวิตเราได้มากมายนะครับ ภาวะที่เป็นน้อยๆอย่างเช่นโรคความดันโลหิตสูง หรือว่าโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด ก็จะทำให้ท่านมีภาวะ อื่นๆตามมาได้ ซึ่งเป็นภาวะที่เสี่ยงสูง อย่างเช่นภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบและหัวใจขาดเลือดนะครับ แล้วก็จะทำให้หนึ่งคือเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายในการรักษา สองก็คือทำให้สุขภาพท่านไม่ได้เหมือนกับสุขภาพของคนที่เป็นปกติทั่วไป นะครับ แล้วการรักษาก็คือส่วนใหญ่ในการรักษาโรคเกี่ยวกับความดันโลหิตสูงและไขมันในเส้นเลือด ท่านก็จะต้องรับประทานยาต่อไป จนถึงอาจจะต้องทานยาตลอดชีวิต ภาวะที่สองที่เกิดได้สำหรับผู้ที่เป็นภาวะอ้วนก็คือโรคเบาหวาน ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมากในคนไข้ที่เป็นโรคอ้วน นะครับ ซึ่งโรคเบาหวานนี้ก็มีความเสี่ยงเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ เป็นเส้นเลือดหัวใจตีบได้เช่นกัน เป็นเส้นเลือดสมองตีบ เป็นภาวะเกี่ยวกับระบบสมองและประสาทได้มากเช่นกันนะครับ รวมไปจนถึงภาวะเบาหวานขึ้นตาและเบาหวานลงไตที่เป็นโรคแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานด้วยนะครับ โรคถัดมาที่เกิดขึ้นได้ในภาวะอ้วนก็คือโรคข้อเข่าเสื่อมนะครับ ข้อเข่าเสื่อมในภาวะอ้วนเกิดขึ้นได้มากมากกว่าคนที่เป็นปกติทั่วไป คนปกติทั่วไปที่น้ำหนักไม่เกินเนี่ยก็อาจจะมีภาวะข้อเข่าเสื่อมในในในวัยสูงอายุนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านเป็นภาวะอ้วน ท่านอาจจะมีข้อเข่าเสื่อมได้ตั้งแต่ท่านอายุยังไม่เยอะมาก คืออยู่ในช่วงวัยกลางคน อายุแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ท่านก็เป็นโรคข้อเข่าเสื่อมได้แล้วนะครับ ภาวะอื่นที่เจอได้อย่างเช่น ภาวะนอนกรนนะครับทำให้ท่านหายใจลำบากหรือหรือว่าหยุดหายใจในขณะนอนได้เลยนะครับ ภาวะโรคเกาต์นะครับ นิ่วในถุงน้ำดีนะครับ รวมไปจนถึงภาวะเกี่ยวกับโรคผิวหนัง อย่างเช่นโรคเชื้อราตามผิวหนังที่จะขึ้นมากบริเวณรักแร้และใต้ราวนมนะครับ ซึ่งภาวะพวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ท่านเสียทั้งเวลาเสียทั้งสุขภาพ แล้วก็เสียทั้งค่าใช้จ่ายนะครับ สุดท้ายแล้วภาวะ ภาวะอ้วนเนี่ยก็จะมีผลต่อเรื่องเกี่ยวกับจิตสังคมนะครับ ท่านอาจจะ ได้รับการกีดกันจากสังคมในเรื่องเกี่ยวกับการทำงานนะครับ เกี่ยวกับการเข้าสังคม สุดท้ายแล้วท่านก็จะเป็นโรคซึมเศร้าได้เช่นกันนะครับ การรักษาภาวะอ้วนเนี่ย มีประมาณ ห้า ข้อใหญ่ๆนะครับ ซึ่งข้อแรกเนี่ยก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ ข้อที่สองก็คือการควบคุมอาหาร ข้อที่สามก็เป็นการเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ ข้อที่สี่ก็คือการใช้ยา และข้อสุดท้ายก็คือการผ่าตัด นะครับ การที่จะลดความอ้วนได้เป็นประสิทธิภาพมากที่สุดก็คือข้อหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าเกิดท่านสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินได้นะครับ แล้วก็ท่านมีกำลังใจในการลดความอ้วนนะครับ ก็จะเป็นภาวะที่ ดีที่สุดในการรักษาโรคอ้วนนะครับ รวมไปจนถึงคนรอบข้างที่ให้กำลังใจท่านนะครับ แล้วก็ อาจจะมีรางวัล ในเมื่อท่านลดความอ้วนได้นะครับ แล้วก็อาจจะมีบทลงโทษถ้าเกิดว่าท่านน้ำหนักขึ้น นะครับ เพราะเอ่อการรักษาอย่างที่สองก็คือการควบคุมอาหารนะครับ การควบคุมอาหารที่ทำได้ง่ายที่สุดก็คือลดอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวขนมปัง นะครับ เส้นก๋วยเตี๋ยวโดยเฉพาะเส้นใหญ่เส้นเล็ก นะครับ แล้วก็แป้งทุกชนิดนะครับ ขนมปังเบเกอรี่ทุกชนิดนะครับ จะให้ดีที่สุดก็คือท่านก็ดำเนินชีวิตแบบคนไทยก็คือ รับประทานอาหารโดยใช้ข้าวเป็นหลักนะครับ ทานข้าวที่เป็นข้าวซ้อมมือนะครับ หรือว่าจะทานข้าวให้ หนึ่งมื้อไม่เกินหนึ่งทัพพีนะครับ รวมไปจนถึงอาหารอื่นๆ อย่างเช่นพวกอาหารมันนะครับ อาหารที่มันมากๆนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น อาหารที่ต้องใช้น้ำมันน้ำมันน้ำมันที่เป็นน้ำมันที่ทนความร้อนสูง นะครับ แล้วก็ต้องตั้งไฟด้วยความร้อนสูง อย่างเช่น ไก่ทอดปาท่องโก๋กล้วยแขกนะครับ พวกนี้ก็จะมี สารอาหารที่เป็นไขมันเป็นหลัก แล้วพอท่านทานเข้าไป ท่านก็จะมีไขมันในเลือดสูง แล้วก็จะทำให้น้ำหนักท่านขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาก็คือ ทานอะไรมากขึ้นนะครับ ท่านสามารถทานผักผลไม้ให้มากขึ้นกว่าปัจจุบันที่ท่านทานได้ รวมไปจนถึงเนื้อปลานะครับ เนื้อสัตว์อื่นๆที่ไม่ติดมันนะครับ ท่านก็จะสามารถควบคุมอาหารได้ แต่ควบคุมอาหารอย่างเดียวไม่พอนะครับ ก็เป็น สาเหตุที่ต้องมีข้อสามตามมานั่นก็คือการออกกำลังกายนะครับ สำหรับผู้ที่อยากลดความอ้วนด้วยการออกกำลังกายนะครับ อันนี้ขอแนะนำไว้เลยว่าในหนึ่งวันเนี่ย ท่านควรจะออกกำลังกายได้อย่างน้อย ห้าสิบ นาที โดยการออกกำลังกายต่อเนื่องนะครับ หนึ่งสัปดาห์ท่านควรจะออกได้อย่างน้อย สามถึงห้า วันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ท่านควรจะออกกำลังกายต่อเนื่องได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการลดความอ้วนแล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดนะครับ การออกกำลังกายต่อเนื่องคืออะไรนะครับ การออกกำลังกายต่อเนื่องก็คือ หนึ่ง การเดินเร็ว การวิ่งนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านเดินเร็วแล้ววิ่งได้สม่ำเสมอวันหนึ่งถึงห้าสิบนาทีนะครับ สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ มันก็จะเป็นประสิทธิภาพที่ท่านสามารถลดความอ้วนแล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดได้ด้วยนะครับ การออกกำลังกายอย่างอื่น อย่างเช่นการเต้นแอโรบิกหรือว่ายน้ำก็จะมีประสิทธิภาพในการลดความอ้วนเช่นกันนะครับ หลังจากนั้นแค่การออกกำลังกายด้วยการ วิ่ง การเต้นแอโรบิก การว่ายน้ำไม่เพียงพอนะครับ ท่านควรจะมีการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ เสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กับร่างกายนะครับ หนึ่งก็คือทำให้ไขมันในเส้นเลือดท่านน้อยลงด้วย สองก็คือท่านก็จะมีกล้ามเนื้อในการออกกำลังกายได้มากขึ้นนะครับ อย่างเช่นการยกเวท การเข้าฟิตเนสนะครับ อันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่เนี่ยการรักษาโรคอ้วนด้วยยานะครับ การรักษาโรคอ้วนด้วยยาเนี่ย ผมขอแนะนำให้เฉพาะคนที่มีดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไปนะครับ ถ้าดัชนีมวลกายท่านน้อยกว่า สามสิบ หรือท่านเป็นแค่อ้วนน้อย ท่านไม่ควรใช้ยาในการรักษาโรคอ้วนนะครับ ยา ที่ออกมาด้วยโดยองค์กรอาหารและยานะครับ หรือว่าองค์การอนามัยโลกรับรองมาเนี่ยมียาอยู่เพียงไม่กี่ประเภทเท่านั้นที่สามารถ ลดความอ้วนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และผลข้างเคียงน้อยที่สุดนะครับ ผมขอแนะนำว่าถ้าเกิดท่านมีดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบ ขึ้นไป ขอให้ท่านปรึกษาแพทย์ เพื่อที่จะให้แพทย์เป็นคนสั่งยาลดความอ้วนให้ท่าน ท่านไม่ควรไปซื้อทานเอง เพราะว่าการที่ท่านไปซื้อทานเอง ท่านอาจจะมีผลข้างเคียงโดยที่ท่านไม่รู้ตัวนะครับ โดยเฉพาะภาวะที่เกิดได้บ่อยมากสำหรับคนที่ซื้อยาลดความอ้วนทานเองก็คือทั้งภาวะนอนไม่หลับนะครับ ความดันโลหิตสูงนะครับ บางคนมีกระสับกระส่ายจนถึงสับสนนะครับ และสุดท้ายก็คืออาจจะถึงขนาดขั้นประสาทหลอนได้นะครับ แล้วก็การรักษาสุดท้ายก็คือข้อห้าเกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับ การผ่าตัดเนี่ย แนะนำเฉพาะผู้ที่มีดัชนีมวลกายตั้งแต่ สี่สิบ ขึ้นไปนะครับ หรือว่าท่านมีดัชนีมวลกายตั้งแต่ สามสิบห้า ขึ้นไป แต่ท่านมีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจขาดเลือด หรือว่าเป็นเบาหวานที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ท่านควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อจะให้วางแผนว่าท่านควรผ่าตัดเพื่อรักษาโรคอ้วนหรือไม่ นะครับ ครับ เกี่ยวกับโครงการ รณรงค์ลดพุงลดโรคของสสสนะครับ หรือว่าจะเป็นโครงการลดพุงลดโรคนะครับ แล้วก็โครงการลดความอ้วนของกรุงเทพมหานครก็ตามนะครับ ก็ได้นำมาสู่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนเนี่ยเราได้ใช้ชื่อโครงการว่า Smart บี เค ที นะครับ ก็คือรณรงค์ให้ มีการลดความอ้วนแล้วก็ลดพุงลดโรคให้กับบุคลากรในโรงพยาบาลนะครับ ก็ สำหรับประชาชนทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าท่านอยากได้ความรู้นะครับแล้วก็อยากจะมาเข้าร่วมโครงการเนี่ยก็สามารถมาติดต่อได้ที่โรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียนนะครับเราก็จะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับทั้งอาหารเกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับแล้วก็เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวเกี่ยวกับการลดความอ้วนให้กับท่านนะครับแล้วก็ สำหรับ สุดท้ายนี้ที่อยากจะฝากไว้ก็คือภาวะอ้วนนะครับหรือว่าโรคอ้วนนะครับหรือว่า โรค obesity นะครับรวมถึงภาวะอ้วนลงพุงหรือว่า metabolic syndrome นะครับ มีผลกระทบต่อ โลกเราในปัจจุบันมากมายนะครับแล้วก็ทำให้เกิดหนึ่งก็คือมีทั้งภาวะโรคแทรกซ้อนนะครับ โรคหลอดเลือดนะครับ โรคหัวใจโรคสมองรวมไปถึงโรคอื่นๆที่จะตามมาอย่างเช่นเชื้อราตามผิวหนังนะครับ โรคมะเร็งบางชนิดนะครับนิ่วในถุงน้ำดีนะครับโรคเกาต์โรคข้อเข่าเสื่อม โรคเหล่านี้ทำให้หนึ่งก็คือท่านเสียเวลานะครับแล้วก็เสียสุขภาพในการดูแลโรคเหล่านี้ สองก็คือท่านเสียค่าใช้จ่ายมากมายไปกับการรักษาโรคเหล่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านกลับมาคิดในแง่มุมอีกแง่มุมหนึ่งก็คือถ้าท่านเริ่มควบคุมอาหารและออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้ ท่านก็จะเสียค่าใช้จ่ายและเสียเวลาน้อยลงแทนที่ท่านจะไปรักษาโรคที่ท่านเกิดขึ้น ท่านสามารถดูแลสุขภาพให้ดีโดยที่ไม่มีโรคเกิดขึ้นได้นะครับก็อยากจะขอฝากประชาชนทุกท่าน ที่รักสุขภาพนะครับรักตัวเองนะครับปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและออกกำลังกายควบคุมอาหารตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับขอบพระคุณครับ
คนไทยอ้วนลงพุงกันแค่ไหน โลกเราอาจไม่ปลอดภัยอย่างที่คิด เรากำลังเผชิญกับความท้าทายจากโรคร้ายในรูปแบบใหม่ นั่นคือ โรคอ้วนลงพุง จากผลสำรวจพบว่าหนึ่งในสามของคนไทยอ้วนลงพุง คนไทยรู้เรื่องโภชนาการแค่ไหน เราได้ทำงานวิจัยสองชุด เริ่มแรกเราลองมาเช็คความเข้าใจเรื่องพลังงานที่ได้รับจากการปรุงอาหารที่แตกต่างกัน คือต้ม ทอด แล้วก็เจียวกันนะครับ คุณทราบไหมครับว่าไข่ต้ม ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ประเภทไหนให้พลังงานสูงที่สุด จากการสัมภาษณ์ ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเป็นไข่ต้มและไข่ดาว ทั้งๆที่ไข่เจียวให้พลังงานสูงกว่าไข่ต้มถึงสามเท่า ดังนั้นหากเราไม่ได้ใช้พลังงานมาก ก็เลือกกินอาหารต้ม อบ นึ่ง ยำ ลวก ตุ๋น เพื่อลดพุงกันเถอะครับ ตามหลักโภชนาการแล้ว เราไม่ควรบริโภคน้ำตาลนอกมื้ออาหารเกิน หก ช้อนชาต่อวัน แต่มาลองดูกันสิครับว่า เครื่องดื่มยอดนิยมที่เราดื่มกันในแต่ละวัน มีน้ำตาลเท่าไหร่กันบ้าง เครื่องดื่มยอดนิยมเหล่านี้มีปริมาณน้ำตาลเกินหกช้อนชาทั้งสิ้น ถ้าไม่ต้องการพุงหันมาดื่มน้ำเปล่าแทนดีกว่านะครับ ที่ไหนมีพุงที่นั่นเสี่ยงต่อการมีโรค ลดพุงลดโรคตอนอ้วนลงพุงคืออะไร อ้วนลงพุงคืออะไรอ้วนลงพุงคือภาวะที่ไขมันสะสมในช่องท้องหรืออวัยวะในช่องท้องมากเกินไปจนทำให้หน้าท้องยื่นออกมาชัดเจนแม้น้ำหนักตัวจะอยู่ในเกณฑ์ปกติก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่อ้วนลงพุงแล้วตอนนี้คุณอ้วนลงพุงอยู่หรือเปล่าครับถ้าอยากรู้ลองวัดเส้นรอบพุงผ่านสะดือ ต้องไม่เกินส่วนสูงหารสองนะครับเช่นถ้าคุณสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเส้นรอบพุงต้องไม่เกินแปดสิบเซนติเมตรถ้าพุงเกือบเกินหรือเกินแม้เพียงน้อยนิดคุณก็กำลังเข้าสู่ภาวะอ้วนลงพุงแล้วล่ะครับแต่ถ้าหากคุณมีความดันโลหิตสูงน้ำตาลในเลือดสูงหรือระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์สูงด้วยแล้วล่ะก็คุณก็เข้าขั้นเสี่ยงเป็นโรคอ้วนลงพุงเลยนะครับ
วัดพุงก่อนลูก วัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสอง เกิน อ้วนลงพุง โรคเพียบ
ยังไงแม่
นั่นไง เห็นไหมไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ว
วัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วน
น่ากิน
ติดพุง ถ้าจะกินต้องลดพุงก่อน
ยังไงแม่
เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้
ไม่เอา ไข่เจียวขาหมูมีไหมอยากกินของทอด
อร่อยไหม
เลือกกิน ลดพุง ลดโรค
ขั้นตอนสุดท้ายของการลดพุง แกว่งแขน
ยังไงแม่
กางขาเท่าไหร่ แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุด แกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อน เริ่ม
แกว่งแขน หนึ่งในวิธีลดพุง แต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดิน
ไม่มีพุงแล้ว กินได้เลยไหมแม่
ได้เลยลูก
ไม่อ้วนลงพุง
ออกมาแล้ว
ชีวิตก็รอดปลอดภัย
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับโรคอ้วนที่คุณหมอได้นำมาพูดให้เราได้ฟังกันในวันนี้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ
ผมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงทราบถึงข้อมูลและสาเหตุต่างๆ เกี่ยวกับการเป็นโรคอ้วนคร่าวๆกันแล้วเนาะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เรียกได้ว่าโรคอ้วนเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ควรมองข้ามกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมคะ ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะคะ ที่มีข้อมูลดีๆมาฝากนุกกี้ รวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยล่ะค่ะ
ครับผมและช่วงนี้นะครับพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ